สวัสดีค่ะ พวกเราจากโครงการรักษ์หมาจรค่ะ ไม่นานมานี้พวกเราเล็งเห็นถึงปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใกล้ตัว และอยากที่จะทำการแก้ไขปัญหาค่ะ พวกเราจึงรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาค่ะ และหวังว่าเนื้อหาที่พวกเรากำลังจะพูดต่อไปนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะคะ
หลักการและเหตุผล เนื่องจากปัญหาสุนัขจรจัดมีมาอย่างยาวนาน ส่งผลกระทบในด้านต่างๆ มากมาย จึงถูกมองว่าเป็นปัญหาสังคม ทั้งก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียงจากการเห่าหอน มลภาวะทางอากาศจากการคุ้ยขยะ และการขับถ่ายไม่เป็นที่ นอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้าอีกด้วย ซึ่งต้นเหตุของปัญหาส่วนหนึ่งอาจเริ่มต้นมาจากเจ้าของสุนัขปล่อยปละละเลย ไม่มีการทำหมัน จึงมีลูกสุนัขเกิดออกมาเกินจำนวนที่พอดี หรือการที่สุนัขถูกเจ้าของทอดทิ้ง เพราะไม่ต้องการที่จะเลี้ยงต่อแล้ว และเป็นเพราะปัญหาเหล่านี้ พวกเราคณะผู้จัดทำมีความประสงค์ที่จะจัดทำโครงการเรื่องนี้ เพื่อเป็นการทำให้ผู้คนตระหนักถึงปัญหา และการแก้ไขปัญหาของสุนัขจรจัดค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด สอง เพื่อให้ตระหนักว่าสุนัขจรจัดเป็นปัญหาสังคมที่ควรแก้ไข สาม เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ หลังจากที่พวกเราได้รับรู้ถึงปัญหาสุนัขจรจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราจึงได้ทำการหาแนวทางแก้ไขที่บุคคลทั่วไปสามารถทำได้ เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว นั่นก็คือ การดูแลสุนัข การฉีดวัคซีน การทำหมัน ความรู้กฎหมายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง และการขึ้นทะเบียนสัตว์ นอกจากนี้ ทางเราได้สร้างช่องทางเพื่อเผยแพร่สื่อความรู้เกี่ยวกับสุนัข ผ่านทาง Instagram ในชื่อว่า Take Care of the Dogs และหวังว่าข้อมูลที่เราได้เผยแพร่ออกไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่สนใจในปัญหาเหล่านี้ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับสุนัขที่ทางเราได้นำไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทาง Instagram มี ห้า หัวข้อดังนี้ หัวข้อที่ หนึ่ง คือ การดูแลสุนัข เพื่อให้สุนัขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และได้รับสารอาหารอย่างถูกต้องครบทุกหมวดหมู่ หัวข้อที่ สอง คือ การฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคที่มีอันตรายต่อสุนัข และยังทำให้ตระหนักรู้ถึงข้อมูลวัคซีน และช่วงเวลาที่ควรฉีดให้แก่สุนัขอีกด้วย หัวข้อที่ สาม การทำหมัน เนื่องจากการทำหมันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และเป็นการลดจำนวนสุนัขจรจัดได้ตรงจุดที่สุด หัวข้อที่ สี่ กฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ เพื่อป้องกันการทารุณกรรมสัตว์จากมนุษย์ และปกป้องมนุษย์จากความเสียหายทางทรัพย์สินหรือร่างกายที่เกิดขึ้นจากสัตว์ หัวข้อที่ ห้า การขึ้นทะเบียนสัตว์ เพื่อเป็นการคุ้มครองสุนัข และสามารถควบคุมสุนัขในพื้นที่ได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมกับการจัดหาวัคซีนได้อีกด้วย หลังจากทางเราได้ลงข้อมูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมตอบคำถามผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ทาง Instagram เกี่ยวกับการดูแลสุนัข และการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด และยังมีการแจกของรางวัลสำหรับผู้เข้าร่วมอีกด้วย
สาม ผลการดำเนินโครงการ โครงการรักหมาจรจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทำให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาเกี่ยวกับสุนัขจรจัด และช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยคณะผู้จัดทำได้ทำการจัดทำสื่อความรู้เกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงและวิธีการควบคุมจำนวนประชากรสุนัขจรจัด และเผยแพร่สื่อความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ Instagram โดยมีข้อสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ มีจำนวนผู้ติดตามบัญชี Instagram สำหรับเผยแพร่สื่อความรู้เป็นจำนวน หกสิบ คน มีจำนวนผู้ได้รับคัดเลือกจากกิจกรรมตอบคำถามชุดที่ หนึ่ง เป็นจำนวน สิบ คน ซึ่งบรรลุเป้าหมาย มีจำนวนผู้ที่ได้รับคัดเลือกจากกิจกรรมตอบคำถามชุดที่ สอง เป็นจำนวน สี่ คน ซึ่งบรรลุเป้าหมาย และจากการที่พวกเราได้เผยแพร่สื่อความรู้ พบว่าผู้ติดตามได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม และสามารถตระหนักได้ถึงปัญหาสุนัขจรจัดในสังคมได้เป็นอย่างดี ผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการ พวกเราได้เรียนรู้ในการทำงานเป็นกลุ่มมากขึ้น ทั้งรู้จักการวางแผนในการทำงานร่วมกัน และได้รู้ข้อมูลใหม่ๆในระหว่างการค้นคว้าหาข้อมูลมาทำโครงการ เช่น การดูแลสุนัข การทำหมัน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด จึงมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับพวกเรา คือการประสานงานกันภายในกลุ่ม และเข้าถึงกลุ่มผู้คนที่สนใจในโครงการได้ยากยิ่งขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังการนำเสนอโครงการจากพวกเราค่ะ หากสนใจข้อมูลเกี่ยวกับสุนัข สามารถติดตามเพจรักหมาจรในชื่อ Take Care of the Dogs ทาง Instagram ของพวกเราได้เสมอเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ